เหตุที่จะได้คาถาบทนี้ หลวงพ่อ วันนั้นก็ขึ้นไปที่กระต๊อบฉัน ไปถึงกระต๊อบก็ปรากฏว่า สมเด็จองค์ปัจจุบันท่านประทับอยู่ที่นั่น และท่านพระเจ้าแม่นามว่ามัตสี หรือพิมพา ไปที่อเมริกา ท่านบอกฉันเคยเป็นแม่คุณเหมือนกัน ถามว่าชื่ออะไร ชื่อมัตสี แล้วคุมมาตั้งแต่อเมริกา เวลานี้ยังคุมอยู่ แค่อาคารสามร้อยห้อง จากพศนี้ไป จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ มันก็เสร็จยากเหลือเกิน และอีกหลายรายการ มันก็ใหญ่ทั้งนั้น ท่านแม่มัตสีก็บอกว่า เอาอย่างนี้สิลูก ขออำนาจพุทธานุภาพ ก็เลยหันไปกราบพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่า ได้ฉันต้องช่วยเธอ แล้วต่อมาเดินเล่นในบริเวณกระต๊อบของฉันเล็กๆ มันมีถนนหนทางใช่ไหม ก็ปรากฏว่า เดินไปเดินมา สมเด็จองค์ประถมก็เสด็จมาเดินด้วย ท่านบอกว่า สภาพของพระนิพพานมันเป็นอย่างนี้นะ คนที่ถึงพระนิพพานแล้ว กิจอื่นที่ทำไม่มี มันเป็นอย่างนี้นะ เวลานี้เราเดินกลางบริเวณพวกเราทั้งหมด ลองนั่งดูสิ มันจะมีอะไรไหม ที่มันเป็นที่นั่งไม่มีเลย พอนั่งปุ๊บ ไอ้เตียงต่างมันมาได้อย่างไง ก็ไม่รู้ เลยคุยไปคุยมา ท่านก็เลยบอกว่า งานที่ฉันสั่งต้องเสร็จทันสามสิบ ท่านย่ากับแม่สีก็ขึ้นไป ท่านย่าบอกว่า อำนาจพุทธานุภาพก็มีแล้ว สังฆานุภาพก็มีแล้ว พรหมานุภาพกับเทวานุภาพก็ช่วยแล้ว แต่ว่าถ้าบรรดาลูกหลานมันยากจน และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มันจะเครียด ขอพรพระพุทธเจ้า ขอคาถาสักบท วงเล็บ ที่ท่านให้ฉันไว้นี่ ขอให้ลูกๆหลานๆใช้เถอะ แล้วท่านก็ให้ อนุมัติ ความจริง คาถาเฉพาะนี่จะให้ใครไม่ได้เลย ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นไปพิมพ์แจก และก็ให้มันทำด้วยความเคารพ ฉันไม่ยืนยันว่า คนที่ไม่เคารพฉันจะมีผล จำให้ดีนะ จึงขอให้ทุกคน ถ้าได้รับคาถานี้ไป ให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงใจ ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า ต่อนนี้ไปก็จะอ่านคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน และให้ทุกคนตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่าคาถาทั้งหมดนี้จงปรากฏอยู่ในจิตของเรา ลาภผลต่างๆ ให้ปรากฏแก่เราตามที่พระองค์ทรงต้องการนะ นึกถึงท่านนะ บทคาถาเงินล้าน พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทะโยวิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ บทแรก พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ อันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา แม่เขามาบอกว่ามีผลแน่นอน คือว่าแกจะไม่ยอมให้ลูกแกจน พูดง่ายๆก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยัน บอกว่าให้ได้หมด บทที่สอง พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สาม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัดพนัญเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหะติ เป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทาโยวิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม วงเล็บ คาถาปัจเจก พุทธเจ้า วงเล็บ คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หก สัมปติจฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งรัด บทสุดท้าย วงเล็บ ต่อมาหลวงพ่อแนะนำให้เติม นาสังสิโม ข้างหน้า พรหมมา ต่อมาท่านให้เติม เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ต่อจากสัมปติจฉามิ เพราะมีผู้นำไปใช้แล้วได้ผลดีมาก ทั้งหมดนี้ต้องสวดเป็นบทเดียวกัน บูชาเรื่อยๆไป วงเล็บปิด